สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน กลับมาพบกับผมทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club อีกครั้งนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงแม้โปรแกรมบอลจะดูบางตาไปบ้าง แต่ผมก็ไปคัดเน้นๆ สาม คู่เด็ดมาฝากเพื่อนๆ รับรองว่าสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งแน่นอน ไปลุยกันเลยครับ ประเดิมคู่แรกที่อิตาลีครับ ชาวเกาะไกอารี่อันดับ สิบสอง เปิดบ้านรับมือเลชเช่ ทีมโซนตกชั้นอันดับ สิบแปด ไกอารี่ ในบ้านแพ้ยากครับ แม้จะขาดกองหน้าอย่างอันเดรียเบลลอตตี้ แต่โดยรวมยังดูดีกว่าทีมเยือน เลชเช่ อาการหนักครับ เกมรุกฝืดสนิท ยิงได้แค่ สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบสี่ นัด เกมนอกบ้านยิงไม่ได้มา สาม นัดติดแล้ว แถมวันนี้ขาดปีกตัวจี๊ดลาเมกบันดาที่ติดแบน เกมสวนกลับลดความน่ากลัวลงเยอะ บอลคู่นี้น่าจะอึดอัดยิงกันน้อย แต่ไกอารี่ในบ้านยังดูมีภาษีกว่า เลชเช่ที่เกมรุกบอดสนิทน่าจะต้านทานลำบาก ทีเด็ดชี้เป้า ต่อไกอารี่ เบียดชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ข้ามมาที่สเปนครับ กิโรนาเปิดบ้านเจอศึกหนักกับจ่าฝูง บาร์เซโลนา กิโรนาปีนี้ฟอร์มตกลงไปเยอะครับ เกมรับรั่วเสียประตูง่าย แถมวันนี้ขาดตัวหลักหลายตำแหน่ง ทั้งดอนนี่ฟานเดอเบกและปอตู บาร์เซโลนาฟอร์มโหดจัดชนะ สิบเจ็ด จาก ยี่สิบ นัดหลัง เกมรุกยิงเฉลี่ยเกือบ สาม ลูกต่อนัด ลามีนยามานและเลวันดอฟสกี้พร้อมลงล่าตาข่าย บาร์ซ่าเหนือกว่าทุกประตูครับ กิโรนามักจะเสียกระบวนท่าเวลาเจอทีม pressing หนัก ๆ แบบนี้ ตลาดขยับราคาต่อเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า แสดงถึงความมั่นใจว่าทีมเยือนจะบุกมายิงขาด ทีเด็ดชี้เป้า ต่อบาร์เซโลนายิงถล่มขาดลอย สามหนึ่ง หรือ สี่หนึ่ง ครับ ปิดท้ายที่บิ๊กแมตช์แชมเปี้ยนชิพครับศึกชิงจ่าฝูง โคเวนทรีอันดับ สอง เปิดบ้านดวลเดอะโบโรมิดเดิลสเบอร์จ่าฝูง โคเวนทรีในบ้านเก่งที่สุดในลีกครับ ชนะ สิบเอ็ด จาก สิบห้า นัด แต่วันนี้ขาดกองหน้าตัวเก่งแบรนดอน โทมัส อาซานเต้ที่ติดแบน มิดเดิลสเบอร์ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ชนะมา ห้า นัดรวด ยิงไป สิบหก ประตู แนวรุกอยู่ครบพร้อมลุย แม้สถิติเก่าโคเวนทรีจะข่ม แต่ฟอร์มปัจจุบันมิดเดิลสเบอร์มาแรงกว่าเยอะครับ ตลาดเทใจไปทางทีมเยือนแบบน่าสงสัย ผมมองว่าเดอะโบโรที่ครบเครื่องกว่า จะบุกมาไม่แพ้และมีลุ้นถึงชนะครับ ทีเด็ดชี้เป้า รองมิดเดิลสเบอร์บุกมามีแต้มแน่นอนครับ สรุป สาม ตัวเด็ดวันจันทร์นี้ครับ ไกอารี่ บาร์เซโลนา และมิดเดิลสเบิร์ก รองครับ ใครอยากได้แนวทางแม่น ๆ แบบสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งเพิ่มเติม หรือร่วมกิจกรรมทายผลชิงรางวัล แวะมากันได้ที่ แอท บี ซี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด บอล เอฟ ซี Club นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและรับทรัพย์ในคืนวันอังคารนี้ครับ สวัสดีครับ